สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย channel เด้อพี่น้องเด้อ ช่องกับช่องตาขุนพารวย มื้อนี้ปู่ขุนสิได้เอาลาวพัฒนามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มื้อนี้เด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมมาเชียร์กันเด้อ ลาวพัฒนาของวันที่ 19 มื้อนี้ ของวันที่ 17 ผ่านไปแล้ว ก็ได้แต่เข้ารูดพี่น้อง ได้แต่เข้าวิ่งรูดเนาะ ของลาวพัฒนาก็ได้ เลขก็มาออก 63365 720 เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ก็รูด 7 รูด 1 ก็เข้ารูด 5 7 5 5 7 แหละพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลักกะเข้า 5 7 นั่นแหละพี่น้อง เรียงกันอยู่หั่นละ เลขวิน 1 2 4 5 7 8 อยู่ 5 7 พอดีเลย อยู่กับตัวเลี่ยงเลยพี่น้อง เลขแตกเลขตั้งหลักนะพี่น้องเนาะ ก็ผ่านได้อยู่ แต่ว่าบ่ทันตัวจอบ่ทันแตกบ่ทันนั่นจักเทื่อ หลายรอบแล้วมีแต่เข้าตัวแต่วิ่ง แต่ว่าบ่หลุดดอก เซียนวิ่งเซียนหลุดกะไปได้อยู่เนาะ ได้ค่าปลาทูค่าอันนั้น ค่าปลาทูค่ากับข้าวยามมื้อเช้ามื้อแลงอยู่ดอก เป็น คือว่าเข้าตั้งแต่รูด ตัวจอยังบ่ทันเข้า แต่ว่าก็บ่หลายโตดอกพี่น้อง พอจอพอเล่นอยู่เนาะ พอติดตามอยู่ มื้อนี้ก็ปู่ก็จัดของวันที่ 19 มื้อนี้ วันพุธที่ 19 ที่สิถึงนี่แหละพี่น้อง สิตัดให้เหลือหน่อยๆ ลองเบิ่งอยู่ดอก เหลือลงมาหน่อยลงหน่อยลงอยู่ หลายเลยก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ หลายเลยก็สิตัดลงมาอยู่ ตัดลงมาให้เหลือหน่อยที่สุดบาดนี้ ให้เหลือจักหก มันก็เจ็ดก็บ่หลายดอก เอาหกเจ็ดนี่ล่ะ บ่ตัดดอก แต่ของเพิ่นทั้งเก้าคู่ 10 คู่พุ้นดอก ของปู่อยู่แค่เจ็ด บ่หลาย บ่หลาย บ่ตัดดอก เอาส่ำนี้ละ ตัดก็หาที่เอาออกไป เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอดี พอเบิ่งพองามอยู่ เข้าจอเข้านั่นกันไป ตัวใดมักหนักก็จัดหนัก มักเบาก็จัดเบาเด้อพี่น้องเด้อ ตามอัตภาพของผู้สิจัด ตามแรงทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ มักก็จัด ขัดก็ผ่านไป ตัวใดบ่มักก็บ่จัด ปู่ก็ให้เป็นแนวทาง ไปหาจับใจ เบิ่งว่าเป็นจังใดของปู่ เขาดีบ่ไปได้บ่ ของเซียนป่าตาลกะ เข้าตะลุด เมื่อรอบนี้ก็ได้ของเซียนนาดีก็เข้าตะลุดคือกันพี่น้องบ่มีแตก ก็สิแก้มือกันละเนาะ ของปู่คุณก็ว่าสิแตกมือ19นี่ละเอาเขามาเบิ่งได้พี่น้องเด้อเป็นจังไดก็ว่ากันไป ฮอดวันที่19ก็เบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะสิแตกสิหลุดจังไดก็ว่ากัน ก็ว่าจัดให้ดีล่ะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนพี่น้อง เลขเคียงบนรางก่อนตั้งหลักก่อน เลขเคียงบนราง เลขเคียงตั้งหลักบนราง 0 1 3 4 6 7 9 7ตัวพี่น้อง7ตัวกำลังงามเลขเคียง กำลังดี7ตัว7ตัว วิ่ง จอเลขวิ่งก่อนพี่น้อง จอเลขวิ่งก่อน วิ่ง 3วิ่ง7รูด รูด3รูด7 3 มี7รูด กลมเด่น เน้น3ร่อง7จับคู่ จับคู่37 37 31 31 34 34 34 94 94 94 63 63 47 47 04 04 สามตัว 2 2 3 2 3 7 2 3 7 2 3 4 3 4 9 3 1 สามตัว สี่ตัว บัดนี้สี่ตัว 4 2 3 7 4 2 3 4 4 9 3 1 เอาลงมากัน สูงโพด จำนี่ก่อน 0 6 3 0 9 1 7 7 7 5 8 58 ปูขุน <coughs> พี่น้อง มื้อนี้กะวันที่ 19 เด้อพี่น้องเด้อ มาแก้มือเด้อ มาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง มาชม มาติดตามกันเด้อ มาแก้มือ บ่ได้แก้มือหยังดอก มันบ่หลุด แก้มือว่ามันบ่เข้า มันบ่แตกพี่น้อง มันมีตั้งแต่เขาวิ่ง เขารูด มื้อนี้สิเอาให้เขาแตกสิได้บ่นี่ สิมาแก้มือว่าสิเข้าแตกแล้วพี่น้อง ก็วันที่ 19 วันพุธที่ 19 นี่ก็เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ลาวพัฒนานะพี่น้องเนาะ 013 46 97 วิ่ง รูด 3 รูด 7 กลมเด่นคือเน้น 3 พี่น้อง เด่น 3 จับคู่กะ 37 31 34 94 63 47 04 เอาตัวกลมเนาะพี่น้อง บัดนี้เนาะ กลม กลม ตัวเด่น 37 รอง 31 34 อันนี้กัน รองหมดนะพี่น้อง บ่กันดอก มีแต่ตัวรองทั้งนั้น รองเด่นทั้งนั้นนะ กลมเด่นตัวเดียวคือ 37 นะพี่น้องเนาะ สามตัวกับ 237 นี่นะพี่น้อง เด่น กลมเด่นเน้นเน้นเน้นหนักๆ เลย 237 อันนี้ก็ตัวรอง ตัวรอง ตัวเก่งนี่ อันนี้ก็รองพี่น้อง รอง บ่หลายคู่พี่น้อง เจ็ดคู่ส่ำเก่า บ่ขึ้นฮอดแปดฮอดเก้าดอก มีเจ็ดคู่นะพี่น้องเนาะ พอดีพองาม กำลังสวยๆ งามๆ ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของดีๆ มื้อนี้วันที่ 19 ของวันที่ 19 มื้อนี้วันที่ 18 พี่น้อง มื้ออื่นกันรวยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลักปู่ก็มี ลาวพัฒนา 01 3 4 6 7 9 ทวนอีกทีหนึ่ง วิ่งรูด 3 รูด 7 กลมเด่นเด่นเน้น 3 จับคู่ก็มี 37 กลมเด่นเม็ดเดียว 31 34 รอง 94 63 รอง 47 04 รอง สามตัวก็มี 237 เด่นเน้น 234 รอง 931 รอง สี่ตัวก็มี 4237 เด่น 4234 รอง 4931 รอง พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ปู่ขุนจัดให้ บ่ค่อยหลุดดอกของปู่ขุน คันบ่เข้าจอก็ได้หลุดติดหลุดอยู่ตลอด โดนๆ จังหลุดเทื่อหนึ่ง ให้พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคน ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้รู้จักกันกว้างๆ ไกลๆ วันนี้ปู่ขุนก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ ติดตามให้นำแน่หลายๆ คนเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสร้างตนสร้างตัว ช่องยังบ่ทันใหญ่บ่ทันดัง ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ โชคหมานกันวันที่ 19 อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ สุผู้ทุกคน โชคๆ หมานๆ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี